ครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัววันนี้เสือนำมีดหลากหลายการใช้งานนะครับ วันนี้เสือนำมีดมานำเสนอนะครับ หลากหลายการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานครัวนะครับงานสับซอยฟันขยับข้อมือแม้กระทั่งตัดไม้ใหญ่ นะครับเล่มที่1นะครับ เป็น ใบมีด SK1 นะครับหรือว่าจอบหมุนนะครับ ความยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับผม สันอยู่ที่5มิลนะครับคมกว้างประมาณ2นิ้วนะครับคมจัดมากเลยนะครับผม นะครับ ออกแบบสำหรับกินหน้าเขียงโดยเฉพาะนะครับผม นะครับเล่มที่1นะครับผม เล่มที่2นะครับผมเหล็กเดียวกันนะครับ อาจจะมีนะครับรอยนะครับยับตรงนี้นะครับเป็นอาการยับของรอยของจอบหมุนนะครับผมความยาวของเล่มที่2อยู่ที่ 9.6 นิ้วนะครับผม สันอยู่ที่ 4.5 นะครับมิลนะครับคมกว้าง 2.1 คมจัดตัดกระดาษนะครับ ตัดฟันลากซอยได้หมดเลยนะครับผม นะครับผม กินหน้าเขียงนะครับผม เล่มที่3นะครับผมเป็นมีดฟันเบตเตอร์เล็ตนะครับ น้ำหนัก นะครับ ไม่มากนะครับความยาวอยู่ที่ 9.6 นิ้วนะครับผมสันอยู่ที่ 6 มิลนะครับไล่ปลายบางนะครับคม 2.3 นะครับออกแบบมาสำหรับฟันไม้นะครับผมพกพาง่ายน้ำหนักเบานะครับผมคมจัดนะครับผม นะครับเป็นโต้หัวมนนะครับคมกินหน้าเขียงนะครับสังเกตกินหน้าเขียงนะครับความยาวอยู่ 9.7 นิ้ว สันอยู่ที่ 5.5 นะครับไล่ปลายบางนะครับผมคมกว้างสุดอยู่ที่ 2.1 นะครับคมจัดมากเลยนะครับผม ฟันไม้นะครับได้เลยครับสบายเลยนะครับผมฟันไม้ เบตเตอร์เล็ตได้เลยนะครับ เล่มที่5นะครับยาวอยู่ที่10 นิ้วนะครับสัน 7 มิลยาว 2.3 ครับผมคมจัดมากเลยนะครับ เล่มที่6นะครับผมเป็นมีดปลายแหลมนะครับสันอยู่ที่ 6.5 มิลยาวอยู่ 10.5 นะครับ คมกว้างอยู่ 1.9 นะครับคมจัดมากเลยนะครับผม ออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ สวยมากครับ ด้าม 6 นิ้วนะครับ เล่มที่6นะครับ เล่มที่7นะครับ11 นิ้วนะครับสัน 7 มิลนะครับคมกว้าง 1.9 นะครับผม เล่มที่ 8 นะครับผมเป็นมีดงานครัวนะครับผมซอยเนื้อนะครับผมคมจัดมากเลยนะครับผม ยาวอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ สัน 5 มิลนะครับคมกว้าง 1.7 จัดมากเลยนะครับผม ซอยเนื้อย่างสวยเลยนะครับผม เล่มที่ 9 เป็นมีดม้งนะครับผมงานครัวนะครับผมสันอยู่ที่ 4 มิล ความยาวอยู่ที่ 11.4 นะครับคมกว้าง 1.5 นะครับผม คมจัด เล่มที่ 10 นะครับยาว 11 นิ้วนะครับผม ก็ 6.5 นะครับสันนะครับ แล้วก็กว้าง 2 นิ้วนะครับผม นะครับผม 10 กับ 11 ก็จะขนาดเดียวกันนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับผมฟันได้นะครับ ฟันได้ทั้งป่านะครับด้ามเป็นเอกลักษณ์นะครับพับด้ามบ้องมงนะครับ ผมเป็นโต้บ้องนะครับสันหนานะครับไม่มีปัญหาด้ามแตกนะครับยาวอยู่ 11.8 สัน 7 มิลนะครับกว้าง 2.2 ครับ 13 ยาว 11.7 นะครับสัน 8 มิลกว้าง 2.3 นะครับ เอาใจสายฟืนนะครับคมโค้งตัดไผ่ได้เลยนะครับ เอาใจสายฟืนนะครับคมโค้งนะครับผม คมจัดนะครับผมยาว 11.2 นะครับ 11.2 นะครับ 9 นะครับคม 2.5 ครับ ฟันไม้ได้สบายเลยนะครับผมสำหรับคนชอบฟันไม้หนักนะครับผม สนใจมีดหลากหลายการใช้งานนะครับผมติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 0897560208 นะครับสำหรับล็อตนี้ลดพิเศษนะครับลดเล่มครั้งเดียวนะครับราคาเพียงเล่มละ550 บาทนะครับขอบคุณครับคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ